คนดูสวัสดี user ทั้งหลายนะครับ วันนี้พี่ก็จะมาสอนเล่น Sinestrea เกมตามนะครับน้องๆว่าจังหวะนี้เราควรทำอะไร จังหวะเราจังหวะไหนแท็ก creep ได้จังหวะไหนฟาร์มยังไงอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวน้องไปดูในเกมดีกว่าใช่ไหมน้องอันนี้พี่ก็จะมาเปิดในหน้าของ draft ตัวนะครับว่าพี่สอน draft ตัว basic เล็กๆน้อยๆเผื่อน้องอาจจะงงกันอาจจะไม่ค่อยเข้าจงเข้าใจกัน draft ตรง draft ตัวหลักการเป็นยังไง ประมาณนี้ หลักการในการ draft ตัวก็ง่ายๆเลยครับน้องๆมึงอยากเล่นตัวเหี้ยอะไรมึงก็กดแม่งไปเถอะไอ้ส้นตีนถ้ามึงไม่แคร์นะแต่ถ้ามึงอยากได้ดาวอยากได้แบบดาวฟรีเล่นง่ายชนะแบบชิวๆไม่คิดอะไรในห้องแบบคงคอนห้องทรงห้องซูอย่างเงี้ย basic ก็ง่ายๆนะครับน้องน้องก็พยายามดูว่าอีกฝั่งเขาเลือกตัวอะไรนะครับ แล้วลำดับการ pick อย่างเงี้ยมันเป็นปัจจัยที่เราควบคุมไม่ค่อยได้นะครับน้องอันนี้พี่ว่าคือแบบบางทีเพื่อนแม่งก็ไม่ขอมาบางทีเพื่อนแม่งก็มึนบ้างเลือกตัวเหี้ยอะไรปัญญาอ่อนบ้างอยู่ๆ off มึงจะเปิดก็เปิดก่อนอยู่ๆป่ามันก็เปิดก็อยู่ๆป่ามันก็จะเปิดก่อนอะไรเงี้ย draft ก่อน first พง first pick second second ban เหี้ยอะไรแบบปัญญาอ่อนอะสมมติเรากดว่าเราจะเล่นอาญานะเรากดจะเล่นตีมงตีมี่นะแม่งก็เสือกแบนไอ้พวกเหี้ยเนี่ยมันโง่เว้ยเพราะงั้นพี่จะแนะนำน้องๆว่าน้องอย่าไปคิดมากเรื่อง draft น้องพยายามแบบ draft ให้เรา draft ไหวอะ draft ให้เราแบบ draft ได้อะอย่าไปแคร์มากก็แบบที่ทีมเราต้อง draft เป๊ะๆต้องไอ้แค่ป่าต้องเปิดคนห้า off ต้องเปิดคนสี่ mage เปิดก่อน carry เปิดก่อนเหี้ยอะไรอย่างเงี้ยอย่าอย่าแบบอย่าไปคิดเยอะนะครับน้อง มันเป็นเหี้ยอะไรที่มันควบคุมไม่ได้เพราะงั้นเราก็โฟกัสที่เราว่าเราแบบพอใจที่จะ draft pick ไหนอะไรอย่างเงี้ยครับน้องประมาณนี้เท่าที่พี่อยากอยากจะสื่อกับน้องๆนะครับ น้องจะไม่ต้องไปคิดมากไม่ใช่แบบเปิดมาไอ้เหี้ยป่าเปิดก่อนอย่างเงี้ยไอ้เหี้ยแบบแล้วก็แบบไปโยนกันแบบเอ้ยทำไมป่ามึงไม่ last pick วะอะไรเงี้ยจะคือทีมมันจะเลือกเหี้ยช่างแม่งครับน้องน้องโฟกัสที่ตัวเองพอประมาณนี้เพราะกดโซโล่มันเป็นอะไรที่มันควบคุมยากอยู่แล้วน้องประมาณนี้ที่พี่จะสื่ออันนี้พี่ก็เล่นซินปัญญาอ่อนเลยเพราะพี่อยากเล่นอาจจะถามว่าตอนนี้เล่นได้ไหมก็ถามพี่ในส่วนตัวนะพี่ว่าพี่ก็เล่นได้นะเพราะว่าพี่เจอวีล่าเจอโตโร่เจอฟอเรนเจอชาลอตอย่างเงี้ยซินมันก็ไม่ได้แพ้ขนาดนั้นครับอย่างถ้าเจอวีล่าอย่างเงี้ยเรากดท่าหนึ่งหลบดีๆอย่างเงี้ยมันก็หลบซีซีจากจุ๊บได้ครับ เจอโตโร่เราก็จะไขฟรีเก็บแสกจากค่าสอบไปบึ้มใส่เอลสุได้ก็ไม่แย่ครับตอนแบดยกเว้นเจเอลสุคมๆที่แบบ shotgun แม่นๆอะไรอย่างเงี้ยถ้า shotgun แม่นเราแพ้เอลสุนะครับน้องเอลสุเล่นเป็นแล้วก็ฟอร์เรนถ้าเจอคนลำตึงๆก็แพ้ครับแต่แบบส่วนใหญ่มันก็ยากครับคนลำตึงๆจริงๆอ่ะถ้าเราเล่นเชิงกับพวกกำแพงเอา dash หนึ่ง อยู่แบบหลังกำแพงแล้วก็กดสองไคมันก็ชนะฟอร์เรนได้ครับ แล้วก็ชาร์ลอตนี่ก็ชนะได้ครับต่อให้ตี auto อย่างเงี้ย ถ้าเราเกม นำเพราะเราเล่นป่ายังไงเงินเราก็นำชาร์ลอตอยู่แล้วเพราะงั้นเรากด auto ยังไงน่าจะชนะนะครับน้องไม่ยากเท่าที่พี่เจอมานะพี่ยังไม่รู้สึกว่าพี่ยังแบบเจอชาร์ลอตมันก็ไม่ได้ยากขนาดนั้นอะ get ไหมประมาณนี้ ดาวฝั่งเราก็เป็นกิลเดอร์ sup ก็ not bad นะครับน้องไม่แย่ครับโซโล่อะไอ้เหี้ยมึงเอาอะไรมากอะไอ้เหี้ยอยากได้ทีมดีมึงไปกดห้าไปหากดห้าถ้าถ้ามึงมึงไม่มีทีมกดห้ามึงก็ต้องจำใจไอ้เหี้ยเจอโง่อย่างเงี้ยปกติ ก็ประมาณนี้ครับน้องๆอ่ะมาเข้าสู่ในเกมกันดีกว่าแล้วก็นั่นแหละฟังไว้ฟังหูไว้หู เชื่อพี่ก็ได้หรือมึงจะไม่เชื่อกูก็ได้เรื่องของมึงครับกูพูดให้ฟังก็แค่นั้นเองถือว่าแชร์ประสบการณ์แล้วกันนะแล้วกันนะครับน้องๆประสบการณ์วงการ อาร์ วี ทั้งหลายแหล่ เอ้ยเนี่ยพิมพ์อะไรเนี่ยจุ๊บๆอะไรเนี่ยจุ๊บๆจุ๊บๆอะไรเนี่ยเลื้อนอะไรเนี่ยโอ้โหน้องอย่าไปหาพิมพ์เด้อเล่นโซโล่โซโล่ปิดแชทได้ปิดนะครับลำโพงลำโพงถ้ามึงฟรีไมค์ไม่ทันมึงก็ปิดเชื่อกูอย่าอย่าไปหาปัญญาอ่อนเลย เฮ้ย first blood ไอ้ที่เราบอกเกมตามหมายถึงว่าพี่เกมตามหมายถึงตัวพี่อ่ะพี่ไปตายต้นเกมเฉยมันจะเกมตามประมาณนี้ครับน้องแต่ทีมโอเคนะ very good อย่างนี้ก็ โอเคครับเปิดมาเกมได้ทีมได้ first blood ก็โอเคครับเกมมีทรงที่ดีมีทรงไปในทางที่ดีครับไม่แย่ not bad จังหวะนี้พี่ก็เหมือนเดิมนะครับน้องพี่ก็ฟาร์ม timing blue จบ timing ล่าง ก็มันจะไปจบที่เลนของตัวชาลอตตอนนี้เจอฟอเรนป่า โอ้โหแล้วคลิปที่แล้วเพิ่งทำทำคลิปสอนชนะทางฟอเรนไงไอ้เฮ้ยชนะทางยังไงก่อนไอ้เหี้ยมันอยู่ที่ฝีมือว่ะพี่ว่าอะไรแบบเนี้ยใช่ป่ะล่ะน้อง ตอนนี้ฟอเรนก็แท็กการนะพี่ก็รีบฟาร์มสูตรเดิมแบบที่พี่บอกนะพี่พยายามอุ้ยเชี่ยเริ่มเกมตึงแล้วว่ะนี่ไงนี่ไงนี่ไงเริ่มมีกลิ่นเกมตามพี่บอกให้สองสองเฉยสกงสกอร์งงว่าแต่ฝักงง เหมือนเดิมนะครับน้องพี่ไม่พี่ไม่แท็กกลางนะครับเพราะว่าพี่จะรีบ boost ฟาร์มล่างแล้วก็ไปเติมเลนชาลอต ชาลอตมันม่วงไงจังหวะนี้พี่ก็รอปิดตอนนี้เราพยายามเล่นกับเราเราพยายามเล่นกับไอตัว dark map นะครับ อีกฝั่งมันจะได้ไม่เห็นเรานะจังหวะนี้ ตอนนี้พี่ก็ล่องหนมานะครับมันไม่เห็นเรานะครับถ้ามันเห็นคือไม่ hack แค่นั้นเลยแต่มัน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 ไม่เห็นหรอกโง่ ไงล่ะกลิ่นซินมันแรงอะดิแต่มันก็ไม่รู้ไงพี่ก็รอจังหวะนี้ฮะจะเล่นเล่นซินใจต้องนิ่งนะครับถ้ามึงจะจะล่องหนถ้ามึงแบบใจลงใจร่อนนอนวัดกูบอกให้แล้วจังหวะนี้มันมีซอกไง เลน dark มันมีซอกไงพี่ก็ขยับมาเรื่อยๆไงขยับมาหาพี่หน่อยครับน้องๆจังหวะนี้พี่ก็จัดการทำการได้ flicker ต้นเกมประมาณประมาณนี้ครับน้องเมื่อกี้เมื่อกี้มันก็โอเคนะครับได้อย่างน้อยเราได้ flicker ก็โอเคนะครับมันก็ไม่แย่ขนาดนั้นนะสำหรับพี่นะมันก็ไม่แย่นะตอนนี้แล้วก็เอา dark เลยนะครับน้องเพราะว่า info ที่เรามีก็คือเขาจบบนก็เฮียอะไรไอ้สัตว์ของมันแม่งจบล่าง what the fuck อันนี้ก็ ลาดได้ก็ลานะครับลาดไม่ได้ก็เรื่องของมึงครับโอ้ยตายตายตายเจ็บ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 เอามาจุ๊บโอ้โหน้อง ตายเลยเฮีย โอ้เซิร์ฟยังแหลกอะแตกแล้วไปแข่งไม่ลงกันวะโอ้ตอนนี้พี่ก็ไอ้เฮียเออคือพี่มาพากหลังทีหลังไงพี่ก็แบบบางจังหวะพี่ก็ลืมไงว่าแบบตอนนั้นพี่คิดอะไรอยู่แต่พี่ก็พยายามนึกให้ออกนะครับว่าพี่คิดคิดอะไรอยู่ทำยังไงบ้างจังหวะนี้พี่ตัดสินใจเพราะอะไรอะไรอย่างเงี้ยพี่ก็จะพยายามบอกน้องนะครับถ้าถ้าพี่คิด เพราะว่าเวลาเล่นจริงก็ต้องโฟกัสเนี่ยน้องมันจะเล่นไปพูดไปมันก็ยากไงใช่ปะล่ะไอ้เหี้ยกูไม่มีความสามารถพอไงกูมันมันกระจอกหมาน้องเพราะงั้นน้องก็เข้าใจพี่กันหน่อยนะครับบางทีพี่อาจจะพูดแบบไม่ตรงกับในเกมอะไรเงี้ยอาจจะว่ามันอาจจะมีคอนโซล concept น้องก็จะจำไปใช้ได้โอเคไหมน้องประมาณนี้รู้เรื่องนะเดี๋ยวไปหาเม่นเด้อว่าพี่เล่นคงเล่นคอกอ่ะเม่นให้กำลังใจพี่ดีกว่าน้องไอ้เหี้ยพี่พี่ก็เจ็บเป็น แค่ต้องเล่นเกมพี่นี่พี่ก็หนักใจพอแล้วน้องยังยังต้องมาเจอน้องด่าอีกพี่ก็รับไม่ไหวเด้อพี่บอกไว้ก่อนเดี๋ยวเป็นซึมซึมเศร้าทำพี่แย่เอานะพี่บอกไว้ก่อนมันจะขาดบุคลากรชั้นดีบนโลกไปนะพี่บอกให้ถ้าเสียพี่ไปคนหนึ่งคนอ่ะ แค่นั้นเลยตอนนี้พี่ก็พี่ก็เกมตามแล้วอ่ะ น้องจำไว้นะครับถ้าเราเกมตามปุ๊บเราพยายามฟาร์มนะครับน้องอย่าไปหาบกหาเสนอหน้าเสนอเหงือกบวกนะครับน้องพี่ไหว้เลยอันเนี้ย เกมมันยิ่งตามหนักกว่าเดิมนะครับน้องเนี่ยคำว่าเวกก็ปล่อยเข้าไปเนี่ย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 ปล่อยเข้าไปครับมามาทำอะไรอย่างเงี้ยปล่อยเข้าไปครับเฮ้ยวิลามั่วมั่วแล้วเหลือการแล้วก็ตรงนี้พี่ก็ค่าหนึ่งหลบแล้วพี่ก็นัวเอาตรงออโต้แล้วตรงเราจังหวะนี้ไอ้เหี้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอุ้ยไอ้เหี้ยบีแจนไอ้สัตว์อย่าทำอย่าทำอย่างนี้น้องโอ้โห เกือบตายบีแจนเมื่อกี้ จังหวะจังหวะเมื่อกี้ก็โชคดีครับที่พี่แจนมันมาช่วยเราแชร์ ulti บางทีเราอาจจะเจ็บมากกว่านี้ก็ได้นะถ้าหมดเราโดน ulti เต็มๆแต่จังหวะนี้พี่ก็มาช่วยเพื่อนโอ้โหแต่ช่วยไม่ทันไงคุณดู โอ้ยเอา ลำไรลำไรลำหมอลำลื่นหน่อยลำลื่นหน่อยลำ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 ปิ้ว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 เอาเอ้ยพี่เอา ไอ้เหี้ยเรือเรือไม่โดนมีแจนแต่ว่าไม่เป็นไรครับน้อง solo queue ไปก่อนโอ้โหโคตรชิวโคตรชิว ไอ้เหี้ยเกมตามจริงปะเนี่ยตอนนี้พี่ก็กู้สกอร์พี่กลับมานะสุดท้ายพี่กลับมานะตอนนี้พี่ก็ไขไปพี่ก็ปาปาห้าสองแบบมึงมาซัมโบโอ้โหกลับตายเหลือหนึ่ง เลดเบิร์ดหน่อยดีเลดเบิร์ดหน่อยเบิร์ดเบิร์ดไปเบิร์ดเบิร์ดเบิร์ดไปจังหวะนี้ จังหวะนี้พี่ก็มาทำล่างนะครับเพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าพี่แจนตายแค่นี้เองจังหวะจังหวะไหนแบบสมมติเลนล่างตายอย่างเงี้ยแล้วก็มา tag เลยนะครับชิวๆไม่คิดอะไรแล้วก็ warp ไปครับเออแล้วก็เล่นป่านะครับพยายามใช้ warp กันเยอะๆนะครับมันจะได้แบบประหยัดเวลาในการ rotate นะครับ จากเลนล่างมาเลน บนมาเลนตรง blue อย่างเงี้ยมันก็ใช้เวลาเยอะไงถ้าเราเดินใช่ไหมเรามี info ว่าเขาไม่ได้อยู่ล่างอย่างเงี้ยเราก็ใช้ไปกับไอ้พวกวงพวก warp อย่างเงี้ยแต่แต่ว่าการที่เราใช้คือเราต้องมี info นะครับว่าเขาไม่อยู่ตรง dark มันไม่งั้นมันจะขัดเราได้ไงถูกไหมคนดูเสียเลือดฟรีโดนขัดอีกไอ้ที่มันเสียเวลาไงใช่ไหมเพราะงั้นเราก็ต้องรู้ info ก่อนนะครับก่อนใช้อะไรเงี้ยมันจะได้แบบมีความปลอดภัยมากยิ่งขึ้นนะตอนนี้พี่ก็มาพี่ก็มาใครนะครับเพราะอะไรครับเพราะพี่ไม่ได้กลัวไงโดนโตโร่อะเอาไปก่อนครึ่งหลอดแค่แหละไอ้ที่นี่เหมือนเก่ง ไม่ <laughs> ได้เก่งสมานหรอกไอ้ซาโตโร่โง่โทษโทษทีน้องพี่อินไปหน่อยเฮ้ยเฮ้ยหมัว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 อยากลำหมออยากอยากลำมากๆใช่ไหมอยากลำมากๆใช่ไหมโซโล่ของโซโล่คิวแล้วพี่แลกเลือดจังหวะนี้เพราะอะไรครับแลกเลือดมีซีซีแล้วพี่ก็คามไขแล้วก็ปาสองมือมาซัมโบโอ้โหถ้าอยู่เอ็ดบอกโดนนะมันตายแน่อะวีล่าเฮ้ยบาดเจ็บโมเยลแค่แหละรู้เรื่องรู้มือตอนนี้พี่ก็รีบฟาร์มนะครับเหมือนเดิมฟาร์มเก่งปุ๊บฟาร์มอีก loop นึงให้ loop มันครบอะไรเงี้ยมันก็เป็น pattern ในการเดินเกมของเราแล้วเห็นไหม เล่นป่าถ้าเรามี pattern ในการฟาร์มมี loop ในการฟาร์มมันก็เล่นง่ายไงใช่ไหมมันก็ฟาร์มแบบ pattern เดิมๆอ่ะ จำไว้นะครับน้องอะไรที่มันมีแบบแบบแผนอยู่แล้วอ่ะมันก็ยิ่งง่ายไงใช่ไหมคนดู พวกแบบแผนมีเป็นระบบอะไรอย่างเงี้ยอยู่แล้วมันก็ยิ่งง่ายไงเหมือนนั่นแหละ พอเรามีระบบเป็นโอ้ยจังหวะนี้อะไรบอกเลยน้องชาลอตไม่ได้ไม่ได้จะไหวกับพี่ครับคนดูมันไม่ได้ไหวเด้อชาลอต เอ้ยเกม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 สูสีเนี่ยจังหวะเนี้ย อะไรเนี่ยอะไรเนี่ยอะไรเนี่ยจังหวะจังหวะไหนเราเวทได้ก็เวทนะครับน้องซินเป็นตัวที่แบบฟาร์ม creep เร็วนะเพราะงั้นเราเนี่ยเรามาแวะแวะแซะๆมันหน่อยก็จะโอเคครับน้องไม่แย่นะ เออถ้ามันลำมันมั่วเด้อเพราะอะไรครับเขาตายสามน่าจะมีอยู่คนเดียวแล้วพี่ก็โซโล่ไหวพี่ว่าพี่ว่าพี่โซพี่โซโล่ไหวแล้วจังหวะนี้อันตรง ulti มาไม่ดงไม่โดนมันได้แค่ระยะไงแล้วมันจะมาทำอะไรมาลำส่วนอะไรล่ะเฮียแต่กู แค่แหละพลังฮิมังกรซอพี่มาของจริงเด้อก่อนน้องๆเล่นเกมน้องๆก็ลองเบียวดูนะครับน้องมันเพิ่มความเก่งให้จริงๆนะอันเนี้ยอันนี้พี่ก็เบียวไปว่าพี่เป็นฮิมังกรซอนะ แค่นั้นเลยพี่เลยแบบมีพลังแบบโหดอะโคตรลั่นอะ โอ้ยเล่นบนไปช่วยหน่อยไหมไปช่วยหน่อยไหมสวยทีม นี่นะครับน้องเล่นเราเล่น MOBA อย่างเงี้ยเราต้องไปช่วยเพื่อนนะครับน้องทีมมีกันห้าคนน่ะไม่ใช่มึงเล่นคนเดียวนะ ช่วยเพื่อนได้ก็ต้องช่วยถูกไหมแต่เห็นแต่แต่แต่เห็นกับตัวเรื่องเงินอันนี้พี่ก็พี่ก็ว่ามันก็โอเคนะถ้าถ้าเห็นถ้าเราจะเห็นกับตัวเรื่องเงินอะไรเงี้ยแต่การช่วยเพื่อนมันก็ดีกว่าไงถูกไหมคนดูอ่ะพี่พูดถูกไหม ถ้าพี่ถ้าพี่ถ้าพี่พูดถูกกดบวกหนึ่งแต่กูแม่งไม่เคยเห็นมีใครกดเลยบอกให้กดแต่ละอย่างเนี่ยไอ้เหี้ย ขอได้ไหมคนดูกดลงกดไลค์กดชมกดแชร์กด subscribe อ่ะเหี้ย แม่ง ไม่กด sub พ่อโคตรพ่อโคตรแม่มึงเถอะเก้าสิบกว่ากว่ากว่าเปอร์เซ็นต์อะน้องมันเกินไปเฮียสมมติมีมีแล้วคนมาดูคลิปกูอย่างเงี้ยกด sub เอ้ยเอ้ยอะไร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 มั่วมั่วมั่วโดนดีเฮียจะบวกอย่างเดียวอะไม่ดู map เลยก็โดนไปก่อนเฮีย จำไว้นะครับน้องดู map ไปเยอะนะเวลาจะบวกหาบวกอะไรสุดๆแบบจะหาบวกหนึ่งหนึ่งแล้วแบบเราบวกสุดอะดู map นะน้องโดนแม่งเอาปิดก็มาร้องทีมไม่เติมอีกไอ้เหี้ยดูตบไอ้ส้นตีน เย็ดเหี้ยแล้วโทษทีมอย่างเดียวน้องก็เอออันนี้พี่ก็ฝากบอกน้องๆอีกอย่างนะครับถ้าเราอยากเก่งจริงอยากเก่งขึ้นอยากแบบ rank สูงขึ้นน่ะน้องโทษโทษตัวเองก่อนก่อนนะครับเวลาน้องตายอะไรเงี้ยไม่ใช่โทษแต่เพื่อนไอ้เหี้ยบางทีแบบโอ้โหเพื่อนอยู่โคตรไกลเลยแต่มึงไปบวกกับเขาอย่างเงี้ยถูกไหมน้องเราลองตายน้องต้องมาโทษเพื่อนอ่ะไม่ถูกเว้ยอันไหนผิดน้องต้องว่าว่าตัวเองผิดเว้ยไม่งั้นน้องแม่งก็ย่ำอยู่ที่เดิมอ่ะใช่ไหมคือน้องจะได้ผลลัพธ์ใหม่ๆอ่ะแต่แต่แต่น้องทำสิ่งเดิมๆคือการแบบโทษเพื่อนอ่ะน้องว่ามันจะได้ผลลัพธ์ใหม่ใหม่ไหมล่ะถูกไหมคนดู นี่นะฝากไว้ให้คิดเด้อฝากไว้ให้คิดเด้อ ประมาณนี้น้องพี่ก็ไม่อยากเอาจริงนะเว้ยพี่ว่าพวกมึงอ่ะเก่งมีสมองกันอยู่แล้วเว้ยแค่แบบพวกมึงยังขาด concept ในการเล่นเฉยๆเว้ยพี่ว่าใช่ไหมฝีมือมันฝึกกันได้เว้ยมึงแค่เล่นเยอะๆแต่ว่า concept ในการเล่นน่ะต่อให้มึงเล่นเป็นพันตาแต่มึงเล่นแบบวิธีเดิมๆมันก็ไม่เก่งขึ้นถูกไหมอ่ะแต่ถ้ามึงเล่นแบบห้าสิบเกมแต่มึงเปลี่ยนวิธีการเล่นแบบใหม่อ่ะมึงก็เก่งขึ้นถูกไหมเพราะงั้นเราอย่าพยายามจำกัดตัวเองนะครับว่าเราแบบต้องเล่นสไตล์นี้เล่นแบบป่าฟาร์มอย่างเดียวเอาเงินไปตบฝ่าเราจะเล่นป่า gank ไม่ได้อะไรเงี้ยเราแบบต้อง ฝึกความหลากหลายนะครับน้องไม่งั้นผลลัพธ์ใหม่ๆมันก็จะไม่เกิดขึ้นนะถูกไหม ตอนนี้น้องพี่ก็อยากฝากฝากให้น้องคิด โอ้ยฟอร์เรนมันจะมาลำอะไรล่ะมันเกมตามแล้วไงฟอร์เรนฝั่งหนูน่ะเฮ้ยไหวใช่ไหมโอเค solo queue เอาไปถึง single solo มั่วแล้วพี่ก็กดขายไปบุ๊บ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  solo queue แต่เป็นคนแบบมัน kill แล้วพี่มีเจ็ด stack ครบแล้วไงกดตรงกดเกิดก็กดได้เด้อแล้วจังหวะนี้พี่ก็นัวนัวต่อนัวต่อนัวต่อเฮ้ยตามทันไหมเนี่ยแล้วเลกูไม่มีไงโอ้โหผมตามไม่ทันเลยคนเอ้า เฮ้ยอยู่จะตายเฮีย อยู่จะตายไอ้สัส อ่ะต่อไปนะครับพี่ก็เป็นเทคนิคในการปล่อย dark นะครับน้องน้องสังเกตนะครับว่าเลนไหนอยู่ไกลจากการที่เราต้องไปเคลียร์อย่างเงี้ยน้องปล่อย dark เลนนั้นนะครับมันมันจะได้เอา dark เคลียร์เลนให้นะอ่ะอย่างเมื่อกี้อ่ะพี่อยู่ใกล้เลนบนพี่ก็ปล่อยเลนเลนล่างเพราะเลนล่างจะได้เคลียร์ไงถูกไหมแล้วพี่ก็มาทำบนแล้วเพื่อนก็ไปเอาอยู่ wave กลางเท่ากับว่าเราจะได้เล่นบนเล่นล่างเล่นกลางสาม wave เลยถูกไหมสามสามเลนเลยถูกไหมอ่ะประมาณนี้ concept ในการปล่อย dark นะถ้าถ้าพี่แบบรู้สึกว่ามันน่าจะเห็นภาพง่ายที่สุดแล้วน้องก็น่าจะทำได้ดีที่สุดแล้วประมาณนี้ถ้าพี่อยากบอกน้องก็มีประมาณนี้น้องจังหวะนี้พี่ก็เล่นบนนะเพราะว่าอะไร wave ชนแล้วก็ต่อต่อไปครับเราไม่จำเป็นต้องเอาป้อมแตกนะครับน้องน้องพยายามต่อให้มันเหลือสักครึ่งหลอดอะไรนี่ก็โอเคแล้วครับยังไงมันก็เพิ่ง จะเก้านาทีเองอ่ะใช่ไหมโอกาสขึ้นบ้านเราก็ยังมีเยอะครับเราต่อให้เขาก็เหลือสักครึ่งหลอดป้อมอ่ะ แล้วเรากลับมาเล่นใหม่มันก็ยังไม่สายครับน้องจำคำพี่ไว้นะเราไม่ต้องฝืนนะครับน้องเวลาขึ้นบงขึ้นบ้านอย่างเงี้ยจบไม่ได้เราก็ฟาร์มต่อจบไม่ได้เราก็ไปทำอย่างอื่นต่อแค่นี้น้องแบบไม่ต้องไปเร่งในการฟาร์มเลยว่าแบบเราจะเอ้ยน้องก็ไม่ต้องเร่งในการจบบ้านนะครับน้องว่าแบบเราต้องรีบจงรีบจบต้องรีบองรีบออะไรอย่างเงี้ย จำไว้นะครับน้องการทำอะไรที่มันเป็นการเป็นการเร่งรีบเป็น มีมีข้อจำกัดเรื่องเวลาอย่างเงี้ยมันจะทำให้การตัดสินใจหรือว่าความแม่นยำในการเล่นของเราอะลดลงไปนะครับน้องๆเพราะงั้นน้องพยายามสร้างสถานการณ์ที่น้องได้เปรียบในการเลือกในการแบบในการเลือกเล่นที่มันดีที่สุดนะน้องอย่างเช่นเราสามารถเลือกเล่นล่างเล่นกลางเล่นบนที่แบบเรามีเรามีอิสระในการเล่นอย่างเงี้ยมันจะเล่นทำให้ มันการเล่นของเราอ่ะมันจะทำให้เราขึ้นมาได้ง่ายครับน้องโอเคไหมคนดูพยายามพยายามคิดให้แบบมีหลักการหน่อยนะครับน้องน้องอย่าแบบแกล้งบ้าอย่างเดียวเนาะแกล้งบ้ามันก็มีผลดีครับแต่ถ้าแบบน้องมีน้องมีน้องน้องมีความแกล้งบ้าน้องมีสมองในการเล่นมันก็จะโคตรเก่งพี่พูดถูกไหมอ่ะอย่างพี่อ่ะพี่ก็คิดได้ส่วนหนึ่งแต่พี่เบียวไงพี่เบียวพี่เบียวพี่เบียวพี่ตึงพี่เตาะเป็นไงพี่ก็เล่นโหดถูกไหมอ่ะพี่อาจจะยังไม่โหดที่สุดแต่พี่ก็เป็นเวอร์ชันที่มันดีที่สุดสำหรับน้องๆถูกไหมอันนี้อ่ะพี่ดีขึ้นถูกไหมประมาณนี้ โอ้พูดเหี้ยอะไรของกูเนี่ย อ่ะแต่ก็ประมาณนี้น้อง เข้าใจกันรู้เรื่องรู้เรื่องนะเอ้าระหว่างระหว่างกูโมเมนต์ทีกูตายอีกเนี่ยเออไม่เลย ตอนนี้เราก็ speed พง speed push นะครับน้อง เล่นซินอ่ะสองหนึ่งหนึ่งหนึ่งพี่ว่ามันไหวเว้ย late game อ่ะถ้าเราแบบของมีของประมาณนึงอ่ะมีคงมีเคียวอะไรเงี้ยพี่ว่าเราไหวเว้ยเพราะงั้นเราแยกถ้าเรามี info ว่าเราแยกได้เราก็แยกนะแต่ถ้าเขามาปิดเราหนึ่งตัวสองตัวอย่างเงี้ยพี่ว่าเราก็ถ้าไหวเราก็สู้นะโอเคไหมแต่ถ้าเขามาสามมาสี่อย่างเงี้ยถอยได้ถอยนะครับน้องมันกลายเป็นช็อตโยนพี่บอกไว้ก่อนเป็นไงไอ้โตโร่ยังเอายังเอากูไม่ลงโอ้ยเอลสูอย่าเผลอเอลสูอย่าเอลสูเอลสูอย่าเผลอเผลอตรงเผลอสู้มึงโดนมึงโดนกูบึ้มตายเด้อ จากนี้ก็เอาเลนกลางไปนะครับสุดหล่อแล้วก็แทงกลางเลยชิวๆไม่คิดอะไรชาลอตมามันเอาอะไรไปกันเราไหวอะใช่ป่ะคนดูเรามีแลกลงแลกเลือดเรามีนี่ไงโอ้โหมันตายเอานะมันจะตายเอานะแล้วพี่ดึงด้วยกลับปุ๊บ ชาลอตชาลอตจะตายนะแล้วพี่ก็กดตายตายเกิด แค่นี้เองชิวๆแล้วเราก็ใช้ไปจบเกม จี จี ไม่คิดอะไรแล้วก็รอเลยครับรอ wave กลางรอ wave บนมาแต่ถ้าเราอยากเอาชัวร์แล้วก็ไปทำ wave ล่างขึ้นมานะแต่ถ้าอย่างเงี้ยสถานการณ์ในการจบเกมมันแบบสูงมากที่ที่เราสามารถจบได้เพราะงั้นเพราะงั้นเราก็ตัด wave ล่างแล้วเราก็เข้ากลางจบเลยชัวร์แล้วอย่างเงี้ยชนะชัวร์ จี จี ชิวๆไม่คิดอะไรอ่ะพี่ก็จะฝากน้องกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับดูมาถึงตอนนี้เป็นกำลังใจให้พี่ด้วยพี่อาจจะพูดเร็วอันนี้ก็ส่วนหนึ่งก็ถูกพี่พูดเร็วจริงแต่ว่าน้องก็ฟังพี่ทันพี่เชื่ออย่างนั้นไม่ก็ไม่ไม่งั้นน้องลองกดเป็น speed ลดไป ลด speed ลดลงน้องเป็น slow ของคลิปอะลดลงไปก็ได้ประมาณนี้น้องน้องอาจจะฟังพี่รู้เรื่องมากขึ้นโอเคไหมพี่ก็พยายามปรับให้มันแบบพูดชัดพูดพูดมันช้าที่สุดแล้วน้องแต่มันก็เป็นจังหวะนัวเนาะเข้าใจพี่หน่อยโอเคน้องประมาณนี้เจอกันครับน้องๆไปแล้วจู้ เจอกันครับสุดดอฮิวมังกาซอ
อยากเติมเต็มความเบียว ต้องนี่เลยร้านฟูยุซัง ร้านเติมเกมคุณภาพราคาสบายกระเป๋า ร้านนี้มีเกมต่างๆให้คุณเติมมากมาย ไม่ว่าจะเป็น พี ซี หรือ mobile ก็ตาม ไม่ว่าจะเป็นเกมชื่อดังอย่าง ที เอฟ ที Genshin Impact Honkai Star Rail หรือเกมหมาที่เจ้าของช่องรักอย่าง อาร์ โอ วี กับ skin ใหม่ของไบรอนอิตาริยูจิคิดถึงร้านเติมเกมคุณภาพต้องฟูยุซังเท่านั้น ร้านที่ไม่ได้เติมเต็มแค่ skin แต่เติมเต็มความเบียวให้กับคุณด้วย ใครพร้อมเติมเต็มความเบียวกดลิงก์ด้านล่างใต้คลิปได้เลย